b i l i ลียสดเตรียมจัดเทศกาลดนตรี 3, ระดับโลก Electric Daisy Carnival เตรียมตัวกันให้พร้อมบ i l i ลียสอดผู้จัดหน้าใหม่ไฟแร,แรงแห่งวงการดนตรีของไทยที่ยวรวมเอาคนรุ่นใหม่มารวมกันสร้างโปรเจกต์เตรียมทุ่มกว่า1,000ล้านบาทเพื่อสร้างประสบการณ์สุดมันสค่างแรงในประเทศไทยและพร้อมจะเปลี่ยนจังหวัดภูเก็ตให้เป็นไอพีซ่าของเมืองไทยกับเทศกาลดนตรี Electric Daisy Carnival หรือ EDC งานเทศกาลดนตรี EDM ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาสาใจกับความมาัาจากเวทีใหญ่สีเวทีที่มาพร้อมกับแสงสีแบบจัดเต็มทั้งระบบในระหว่างวังวงนทีน่17-19มกราคม2 5 6 8ณจังหวัดภูเก็ตโดยเริ่มจำหน่ายบัตรอย่างเป็นทางการพิเศษสำหรับคนไทยให้ซื้อได้ก่อนใครตั้งแต่วันที่12สงิงหาคม2567ผ่านอีเวนต์ปเท่านั้นค่ะงานของเรานะครับ DC Thailand นะครับเป็นปีแรกนะครับจัด วันที่ 17, 18, 19มกราคมนะครับปีหน้านะครับ2025นะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ยังไงก็เอองานของเรานะครับเป็นงาน EDM Music Festival นะครับถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับทูมัวร์แลนด์ครับอาจคล้ายๆกันกับทูมัวร์แล้วก็เราใช้เวลาในการดำเนินการเรื่องนี้มา2ปีครึ่งนะครับจนมาถึงวันนี้เราจะประกาศขายตั๋ววันที่7สิงหานี้นะครับเวลา7โมงเช้าครับตามหลักในตราที่อีเวนท์ป๊อปแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆทั่วโลกนะครับพร้อมกันก็คาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยว เข้ามาอยู่ในงานเราเนี่ยประมาณ3 0 0 0 0 0 0ถึง50,000 50, คนต่อวันนะครต่อวันต่อวันนะครับเพราะว่ากระแสะจากเมืองจีนนี่ดีมากเลยดีมากเลยครับดีมากเลยเพราะเรามีสำนังกงานใหญ่ที่เมืองจีนอีกที่หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ฤดูที่เราจัดก็เป็นไฮซีซันของภูเก็ตเนาะครับครับ,รบส่วนผมตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมมีมีความตั้งใจว่าจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนเกาะภูเก็ต ให้เป็นอีบีซาของเอเชียนะครับนำทัพโดยพวกเราเองและพันธมิตรที่เห็นเมื่อกี้ครับที่เห็นเมื่อกี้ในงานทั้งหมดเมื่อกี้ครับก็ยังไงเขาฝากฝั่งนี้ฝากตัวฝากโเจิของเราด้วยนะครับได้ครับไลฟ์อัพศิลปาโอเคโอเคต้องต้องเรียนอย่างนี้เขาเนื่องจากว่างานเราเป็นงานที่สกลใหญ่น่อยไลฟ์อัพเราเลยต้องใหญ่ตามก็ใช้ย้มๆว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เคยมีไลฟ์อัพนี้ต้องบอกงี้ไม่เคยมีไล้วอัพนี้ไม่เคยมีคนเอ่อจะใช้คําว่ากล้าหรือบ้ามันคล้ายๆกันเลยค่ะพอๆกัน รประมาณนั้นเพื่อคนไทยแล้วราคาเพื่อคนไทยเพื่อคนแต่เราก็จะไม่ได้จํากัดว่าคนไทยซื้อได้อย่างเดียวเนาะเพราะว่าถ้าคนไทยซื้อได้เดียเด๋ยวเดียเด๋ยวเดี๋ยวแบ่งชนชั้นอีกก็ต่างชาติก็ซื้อได้ด้วยแล้วก็ตั๋วที่บอกว่ามีจานวนจํากัดในเฟสแรกมันไม่ได้จํากัดขนาดนั้นเ,เรียนว่าทุกคนน่าจะซื้อทันใ<ช>่ส่วนองตั๋วที่บอกว่าราคาจะบรองได้พอจะบอก 4,800เมื่อกี้ไงที่ท hmm> ี่สนามข่งไงเริ่มต้น4,800บาทซึ Occ ่งน้องแบงค์รู้สึกไงคะราคานี้ถูงมากแพงไปมาหลายงานมาทุกงานเนี่ยเห็นอยู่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 4,800บาทเน็ตครับสำหรับตัว GA เน็ตนะฮะรวมทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็ V.I.P. เฟสแรก8,000บาทครับผมนะครับ ในส่วนของจูดี้นะคะเราเองก็้บอกว่ามีโอกาสไปดูมาแล้วเราคาดหวังแน่นเป็นทุกข์เป็นเกียรติมากที่ถูกถูกรับเชิญไปได้ร่วมงาน EDC Las Vegas เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งไปเห็นกับตาเนื้อมาแล้วซึ่งตาเนื้อที่เห็นเนี่ยกล้องนอลๆเอาจะมองหน้าเพื่อนอย่างเดียวเลยไงที่เพื่อนเรียนกันมาเนี่ยโอ้โหคาดวมาเจอกันตอนนี้ก็คือต่างคนต่างแบบว่าจำกันไม่ได้คือต้องบอกเลยว่า ซอร์ไพรส์มากแล้ว,ว้าวมากสิ่งความตั้งใจที่คุณแทนเนี่ยนำมาเปิดในเมืองไทยเนี่ยมันไม่เท่ากับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้นตั้งแต่ปี1997เดียบบางคนเนี่ยไปคนเดียวแล้วก็ไปหาเพื่อนท้างหน้า<ม>ไปพบคู่แต่งงานกันมาร่วมฉลอะมาร่วมเป็นเวอร์ซีงานแต่งงานกันที่นั่นเยอะมาก และทุกคนได้เป็นตัวของตัวเองจากการแต่งตัวจากการพูดจากการที่มีเวทีมีสเตจหลายสเตจซึ่งถ้าคุณชอบแนเวเพลงไหนไปอยู่สเตจนั้นไปอยู่ในที่ที่คุณศิลเป็นชื่นชอบไปอยู่ในไลฟ์อัพที่คุณชื่นชอบเพราะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่พี่พูดบาทีอครับน้องแบงค์ว่าได้เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดแล้วไม่โดยไม่ต้องสนใจใครและทุกคนในงานเป็นเพื่อนอคุณทั้งหมดและจะร่วมสุขสานต์ไปกับเทศกาลเดียวกันทั้งหมดเลยครับในสัปดาห์น,นี้เราจะเราจะใส่งนะ เออถ้ามีคนขอนะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแต่งทั้งสามวันวันละคนเลยเห็นไหมว่าเขาลืมตัวให้ได้เห็นไหมเนี่ยเมื่อกูยเรื่องงานนี่ครับน้องแบงค์เขาเป็นไงบ้างครับน้องแบงค์นี่ต้องถามตัวพ่อเลยพี่แทนใช่ไหมครับน้องแบงค์เนี่ยถูกเชิญมิตริกรนวันนี้เพราะว่าเป็นตัวพ่อของงาน เทศกาลดนตรีเลยเพราะนั้นเนี่ยจะว,ว้า,าวมากคือบอกว่าชอบเที่ยวอยู่แล้วชอบฟังเพลง EDM อยู่แล้วครับแล้วก็ตอนนี้เขาประกาศว่ามี e d a ไท a n d อดะดีใจมาก<น>าคือแบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะมีมิวสิคเฟสติวัลระดับโลกมาอยู่ที่ประเทศไทยได้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเตรียมตัวจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเนาะจะเป็นเสื้อผ้าอะแลว่าจะเป็นเรื่องของแบบว่าการชวนเพื่อนๆแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นโลกใหม่ที่แบบทำให้คนที่ชื่นชอบทั้ง ศิลปะหรือว่าดนตรีเนี่ยมีความสุดเปพร้อมกันที่สําคัญคือเป็นการนําเสนอเรื่องไทยสองภด้วยครับผมถูกต้องครับได้เห็นแบบเวทีสไตล์ไทยหรือเปล่าโอ้คนแน่นอนพี่ใดหนนิดนึงอ่ะต้องเลยอย่างที่ว่าดูจากเคบีคีเอทชวลหลักที่เราขึ้นมาหน้ากากเนี่ยเป็นหน้ากากที่เขาเขาเป็นคีเอชวลหลักของอินซัมเนียนะครับผู้จัดอีดีซีเนี่ยตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าจอมมากพยายามยัดลายกระหนกเข้าไปเช้เวลาหกเดือนกว่าจะได้มาทุกวันนี้ก็เรียนว่าเรามีความมีความมีความเตรียมพร้อม ที่จะเอาความเป็นไทยเข้าไปได้มากที่สุดนาธงเลยตั้งแต่เรื่องทีวีละโอเคไม่ตีแม็ก์จะคอตูมจะเป็นไหมหรือว่าจะเน้นถอดเสื้ออย่างเดียวดูทำไมกล้าถามลูก <c oughs> โอ้เบื่อที่สุดอยู่แล้วค่ะหนูดาวไม่ออกหรอยิ่งน,น้อยเชนน้อยยิ่งด<ม>ีย<อ>ังคงอยู่เลยว่า<อ>ว่าคุณแบงค์มามาเป็นพิธีกรทันไหมเห็นดังลงไอจีของแลนด์แต่เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวถามแทนนักข่าวได้ไหมคะขออนุญาตให้น้องแบงค์ถามเป็นภาษาอังกฤษถามว่าที่เจ้าบ่าวพี่ในงานไม่หรอใช่ถามเจ้าบ่าวสิว่า ในงานจะมีในบ้างแล้วแล้วคนไทยเนี่ยจะได้มีความสุขสนานตื่นเต้นกับ EDC Thailand อย่างไรบ้าง So you know as a co-founder of EDC Thailand, do you have anything to say to all the press? For me, I'm glad to see you guys. It's my honor, Kapunka. But I I will try to learn Thai language. I hope EDC can help, n o t help. Building anything about the tourism and the economic. Not only Phuket, but the Thailand. moreover um, over, I I really appreciate my partner Ken to bring the EDC to Thailand, so I can join this party, and I hope you guys can join this party as well. Um, can I see you guys to? Can I see you guys in Phuket? Uh, I mean, yeah. in next year January 17, 2018-19 มีพอมัสเขามีพอมัส s e เขมีเออสัญญาได้ไหมเจอกันเจอแน่นอนค่ะจะส่งตั๋วไปได้ไหมได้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 รับ p r o มิสว่าเป็น his future husband ได้ไหมเหตุนี่คือเหตุผลที่อยากมาร่วมงานนี้ครับก็จากพี่แทนที่เป็นดนิรกันอยู่แล้วเนี่ยก็คือเออเจสันครับ about a b o u t this question I will talk to him with secret รอบรอบ Thank much you so อ่าขอบคุณนะแล้วยังพร้อมหมดสถานที่เหรอครับความพร้อมสถานที่ตอนนี้เราเราปรับสถานที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วครับแล้วก็มีเมนโรสตรงกลางสำหรับลูทุกเข้าได้เลยสถานที่พร้อมมากครับพร้อมมากจริงจริงคือท่านบอกว่าอมจริงจริงคือจุกคนได้เยอะที่สุดเลยใช่ไหมจริงจริงไซส์เดียวทั้งโรงแด์เบลเยี่ยมเลยอ่ะพูดได้ไหมเนี่ยได้รู้ได้ไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่ที่แม็กซิมั่มแม็กซิมัมที่เราลองเรบได้ณปัจจุบันนี้อยู่ที่เจ็ดหมื่นคนต่อวันต่อวันครับต่อวันแต่ไม่ต้องอู้หูนะพี่พี่ไปมาล คือ1 5 0 0 0 0คนคือยังไม่ได้เต็มเลยนะ2 5 0 0 0 0คนยังไม่เต็มโทษยังไม่เต็มเลยเพราะนั้นเนี่ยสเกลเราเนี่ยก็เล็กแต่ก็เล็กกว่าไม่มากประมาณนั้นครับครั้งนี้ในการจับเราจะดึงอะไรดึงอะไรนะครับวิธีไทยภาษารทยก็พอรู้พี่ตู๋คือในงานเนี่ยครับต้องเรียนว่ามันมีลักษณะมันคืองานวัดไฮโซคานิวัลเนาะเพราะงานวัดไฮโซเนี่ยมันจะมีหลายๆอย่างมากเลยนิยามง่ายๆเลยคืองานวัดไฮโซ นะครับความวิถีไทยของเราเนี่ยคือในงานที่จาได้ไหมมันจะมีพ์อวอรม,มีคนมาสแสดงมีคนเล่นกับคนเข้างานนะครับเราใช้คนไทยหมดเลยเราไม่เอาจากมือนอกเลยอาจจะมีลาไทยในประยุกต์เพิ่มขึ้นมาเหมือนโชว์ที่พี่ๆ <c oughs> สื่อมวลชนเห็นวันนี้เราตั้งใจทําเลยว่านี่คือส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปอยู่ในงานเราแล้วก็มีการคอลแลบกับแบรนด์หลายๆแบรนด์องค์กรหลายๆองค์กรเช่นกัตตันยูทูนท์พูดได้ไหมได้อย่างเงี้ยเราส่งเสริมคอมเมดี้เพราะเรามีโซนอัปเดตหาคู่กันว่าจะไปออก เวทีแล้วก็เชิญคนมาหาคู่การกับเราด้วยนะครับเระมานัเชิญคนโสดทุกคนเลยเออก็คนที่ใช้คําว่าโสดละกันตัวจริงเป็นยังไงไม่รู้ตัวจริงก็ได้ี่่าาามมมอววคื้เรรรไดับจกรัฐบาาลดด้้ววยยยอกกใหทนช่พู็กําลังพูดคุยกับท่านทางรัฐบาลอยู่ครับว่าจะจะเรื่อยการอำนวยความสะดวกของของท่านเนี่ยท่านอำนวยความสะดวกแล้วแต่ส่วนเรื่องงบประมาณเนี่ยก็เดี๋ยวกําลังกําลังพูดคุยกันอยู่ครับว่าเป็นยังไงก็ ดีมากๆครับรัฐบาลก็มาร่วมด้วยแน่นอนครับแต่ยังรอทางทาง,ทาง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 กระทรวงทางรัฐบาลท่าน,นตอบท่านว่ามาอยู่โอเคต้องเรียงอย่างนี้ครับว่านี่เป็นครั้งแรกเราอย่างครับเราตั้งใจจะทําให้ให้การการทำมิวสิกเฟสติวัครั้งนี้ยกระดับมาตรฐานของคนไทยขึ้นไป2ก็คือว่าเรามีกระบวนการจัดเก็บ Data ผ่าน Even นต์ท็อปในโอเปอเรชั่นเฟสเนี่ยเรามีการแจกลิสต์แบนก่อนล่วงหน้า แล้วเมื่อเราจะมีการเ,าเก็บข้อมูลให้คนที่บินเข้ามาเนี่ยเราจะถามว,าว่าบินมาวันไหนจุดรับดิสแบงนของนักท่องเที่ยวต่างชาติเราคือสนามบินภูเก็ตสนามชิสซวนกูมเรารู้ไฟไ์ไปไฟ์กลับของเขาเราจะได้รู้ว่าเขาอยู่กี่วันเพราอยู่กี่วันเราจะคำนวณมินิมัมสเปนต่อวันได้แล้วตัวเลขเนี้ยจะไม่หลอกมันมากหรือน้อยไม่รู้แต่ผมบอกว่ากลุ่มเราคือกุ่มที่ไม่หลอกใครว่ามันมากี่คนกันแน่ดังนั้นอาจจะเป็นมิติใหม่ของการนําเสนอข้อมูลเชิงลึกว่าเราสร้างเศรษฐกิจคนมีอิมแพกนะครับ เปิดประเทศเศรษฐกิจได้เท่าไหร่จริงๆไม่มั่วอ่านี่คือแนวนวิธกรรมใหม่กับอ e ีเวนท์ป๊อปครับครับกับการลงทุนในใคโอ้อันนี้อันอนี้ต้องเรียนว่าพวกพี่ๆลอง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 ดูว่าแบตทูแบะคู่ชกโค้กกับแบลปซี่อ่ะทูโมแรนกับอีดีซีมันมันคู่ชกเดียวกันอ่ะท <Okay. S 1> ูโมแรนหมดเท่าไหร่เราก็หมดเท่านั้นแหละครับอะนคะเรา คือผมว่าคือเราอะเคยเห็นงานตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วพอเรารู้สึกว่า first i p r e s s i o n เลยพอเราได้ยินว่างานนี้จะมาจัดไทยแน่นอนว่าเราแบบไม่ระว้าวอยู่แล้วแล้วอย่างที่สองพอเราเห็นในตัวแค่งารถ่งข่าวเองที่เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้วผมเชื่อเลยว่ายังไงคือจัดที่ไทยเนี่ยไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนจ้าวเขาเองก็แจะเตรียมตัวยังไงบ้างสำสามวันนี้เขาบอกว่าจะให้ผสมทำเป็นไทย คือผมว่าเนี้ยที่จริงมันเป็นความสนุกมากกว่าที่แบบแค่ไปเสพตัวเพลงมากกว่าแค่ไปเสพเลยใิว่ามันคือการสนุกของการแข่งตัวผมว่าอันนี้ก็ต้องหน้าต้องทํากันบ้านกันหน่อยสักเดือนสองเดือนก่อนหน้าเดือนสองเดือนเลยเหรอฮะเดือนสองเดือนแล้วแทบมาแล้วแพบมาแล้วแพบแล้วพี่แพบสามวันแพ้หมดเลยหมดเลยแพ้หมดเลยต้องเตรียนโอ้โหก็ฮะ ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อาจจะอาจจะมีูดอาจจะมีมูดคิดว่าไม่ได้เหรอพี่แทนทำทุกอย่างเขามีพิจูดี้แล้วมีเจมส่เจมแล้วทำไมทำอาหารไม่ได้อาโอเครับโจทย์อยากให้งานทาี่ฝากก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ไปถึงไปถึงพื้นที่จัดงานนะครับพี่ๆคนภูเก็ตทุกท่านนะครับยังไงก็พวกผมขอฝากโปรเจกต์นี้ไว้ด้วยนะครับกอาจจะอาจจะไปกระทบกระเทือน การใช้ชีวิตในประจำวันบางส่วนนิดนึงนะครับแต่เราจะบริหารจัดการให้ดีที่สุดนะครับก็ยางี้ก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยครับคือ่าขอบคุณชินอิส่ขอบคุณทกทนที่มาี่วันนี้นมวัาอที่ี่กทุก่ามกา้าอดีสจากทุกทผมหวังวา้กทที่าเานคมกดกาตัที่ดีที 外国、美国那边、澳洲，我也想这个、这个快乐，呃，分享给大家。然后我的普通话不是太好，My Mandarin is not really good. Yeah, that's why. 呃，谢谢。呃，Come on, come. 哎，你卡、uh,，我开始甩巴了。甩巴？甩巴？哪里？OK。 ขายบาตรที่เว e n ์บ๊อนะครับอีเวนท์บ๊อแพลตฟอร์มอีเวนท์๊อดนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มจีน6แพลตฟอร์มหลักนะครับทุแกแพลตฟอร์มติดตามติดตามช่องทางของเราได้ในไอ Official ียลนะครับ c อจีซีเอเนสกแลนดนะครับ